Have color.
Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็จะมารีวิว
No, and then I go I come here and then I did design
โฮมสเต ย์เต เตโฮมสเตย์ของเรานั่นเองนะ เป็นโฮมสเตย์หลังเดียวแต่ว่าใหญ่ๆหน่อย
I look look sim sim look I I think sim sim
นะตอน นี้เรากำลังจะ warp ไป ที่ไหนสัก ที่หนึ่ง
I have because I I, I keep keep ไง
โอเคเดี๋ยวเราจะ warp ไปเลยก็แล้วกัน เราทำในที่ตั้งตรงนี้นะ มันอาจจะไม่ค่อยคล้ายโฮมสเตย์เท่าไหร่แต่ก็อย่า อย่าว่านะ เออ อันนี้จะเป็นห้องนอนของชายกับหญิง
เนี่ย
ก็เป็นห้องนอนของ
not
เด็กๆทั้งสองแยกกัน
I think
เพราะเดี๋ยวนอนกอดกันอีก เดี๋ยวนอนกวนกันอีก อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำมีห้องเดียวนะจ๊ะ รอก่อน อันนี้ก็จะเป็นห้องซักผ้า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนพ่อกับแม่ และนี่ก็จะเป็นทีวีที่มีที่ตั้งทีวีเป็นจอใหญ่โตมโหฬารมาก
I know I look idea ก่อน
มีแอร์ มีที่กินข้าว ใกล้ๆ กับห้องนอนพ่อกับแม่
I make color of this going I do have
แล้วก็ มีเครื่องครัวแบบ เวลาจะทำอะไรก็ทำได้สบายเลยเนาะ
Yung sa baga. อืม
เดี๋ยวเราให้ดูภายในภายนอกของโฮมสเตย์กัน และนี่ก็คือภายนอกของโฮมสเตย์ มันก็เป็นแบบ อืม พื้นอาจจะดูกว้างๆมากๆเลย มากที่สุดเท่าที่จะมาก
เวน
ตอนแรกตั้งใจว่าจะแจกแล้วแต่ว่าดูสัญญาณสิ ไม่มีเน็ต แล้วอย่างนี้จะแจกได้ไหม เออ เอา ออกไปข้างนอกก่อน อุ้ย โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีเน็ตเลยเราต้องขยับมานะ ยังไม่มี โอเค ตอนนี้ก็มีเน็ตแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้เกมเป็นไรเกมเครื่องมันช้า โอเคนะ เดี๋ยวเรามาแจกกันเลยดีกว่า แจกกันเลย แจกกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะแจกเลย โอ้ย โอเค เราจะแจกแล้วนะทุกคน อืม โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะ โฮมสเตย์ชั้นเดียว นี่เลยนั่นก็คือ ไอ ดี โฮมสเตย์ของเรานั่นเองนะ และนี่ก็คือ ไอ ดี โฮมสเตย์ของเรานะ วันนี้ไปแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย